ผ้าหลังไอ้นี่พี่อ้น
อืม
เดินตามไปดิ
โอ้โหรีบถอด
ยกมายกมา
เออไหนรัฐบาลเนาะ
อะไรของเอา ตะกร้ามาไหนอะลูก
ตะกร้าหน่อย หน่อยหน่อย
รถมาตะกร้าเลยไหม
ครับ
นะเดี๋ยวลูกก่อน
มากลับบ้านกลับบ้าน
บ้านครับบ้านเปิดได้หมดพี่ป้า
เอา
มาถืออุ้ย
เปิดได้สุดไปเลยพับถอยสิ
ยัง ยัง ไม่
เปิดได้หมดเลยลูกเปิดให้เต็มเลย
แอนไม่ได้วางผ้าเช็ดเท้าไว้
เต็มเต็มเต
พ่ออยู่ไหนพ่อเท้า
็ม
นู่นน้องพลอยกระจกนู้นลูกผ้า ที่ผ้าเช็ดเท้าที่หน้ากระจกลูก
เอามาวางแล้ว
ว้าว
เป็นไงพี่อ้น
ว้าว so beautiful.
เอาไว้ตรงใจนู้นเลยไหม
ครับ
ใจยิงตานะ
จ้ะเดี๋ยว
มา
อ่ะยุงเชิญค่ะ
แล้วเนี่ย หนักจังนะ
อนุละเนี่ย
ตั้งไว้บนนุ่นก่อนลูก
อันนี้ไว้ที่ครัวลูก
ไว้กว่า
อันนี้ไปไว้ในครัวก่อนลูก
ไว้ครัวเลย
ไปอ่ะ
เดี๋ยวโฟฟิลเปลี่ยน
ขึ้นมา
น้องพับไปเอาผ้าขาวม้า ไปเตรียมผ้าขาวม้าไว้ให้พี่อ้นหน้าบ้าน
มาแล้ว โอ้ยอ่ะ
เอาแบกไอ้นั่นมาได้ยังอ่ะ อนุช
แบกแล้วเดี๋ยวพับให้เอากัน
ถุงเงินอ่ะ
นี่ไง
โอ้ก็เปิดไฟค้างไว้หน่อย
โอ้ย แม่ไม่อยากจะพูดเลยนะเนี่ย เอาเปิดให้สว่างวันนี้เปิดหมดเลย
ว้าว บ้า
เปิดให้หมดวันนี้ต้องเปิดบ้านให้สว่าง
ในของผมอ่ะ
มาดูสิ มาดูแล้วยังของตัวเองอ่ะ
อ้าวไปพระมา
ดูสุโกย
เอาไปครับพระ
เป็นไปถึงเดี๋ยวจะพระ
อ้าวเปิดได้สว่างลูก
ทำไมผ้าม่านสีเนี่ยแอน
มันจะได้ไม่มืดนะ เอาคนละสีมันกลางวันไงอันนี้มัน แก้โชว์นั่นเฉยๆเนาะ
โอ้ยหนักหนักหนัก เอามา
ยอมมาแบก
เดี๋ยวปลาครับมานะ
จ้ะ
โอ้ยแบกฮอน
โอ้ย จังแม่เอ้ยบอก
ลากหน่อยลูกลากหน่อย
หนัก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 โอ้
หนักมากหนัก
โอ้ย
คนเก่งยังไงก็ไม่รู้
โอ้ย โอ้ยขึ้นไปนู่นเลยขึ้นไปบนบ้าน
ต้องทำอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ช่วยยายหน่อย เออ
จะถ่ายทำไม
โอ้ย
ไว้ไหนอะ ไว้ไหนอะ
อันรถไปไหนอ่ะ
วางไว้หน้าพระเลยลูก เดี๋ยวพ่อเอาพระขึ้นไป
ไปตรงหญ้าข้างหญ้า
ไม่ใช่